รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอาเลย เทค 1 คัท 2 คัท 3 แอคชั่น ว่าไง เปิดช่องเลย สวัสดีครับเลย
สวัสดีครับ พบกับช่องซะปะอย่าง
วันนี้ซะปะอย่างนะครับ จะเป็น EP พิเศษต่อจากตอนที่แล้วที่เราแข่งกันหกสูงใต้น้ำ วันนี้เราจะมาทดสอบพลังปอดว่าใครจะแบบแข็งแรงกว่ากัน ขอสอบถามกันหน่อย เคยแบบดำน้ำได้มากสุดนานเท่าไหร่ครับ
30 วิ
30 วิ โอ้ 30 วินี่เยอะมากนะสำหรับผม
โอ้ย 1 นาทีเหรอปะ
ฮะ
1 นาที
1 นาที
1 นาที
โอ้ อันนี้ 30 วิ กู 1 นาทีอ่ะ
โอ้โห สุดยอดว่ะ
เดี๋ยวแข่งแต๊ฮู้เรื่อง
เออ เดี๋ยวแข่งแต๊ฮู้เรื่อง
ถ้าไม่ได้ 1 นาทีก่อนนะมึง
เออ
2 นาทีมันก็ได้เนี่ย
เออ ไอ้นี่เพื่อนผม เพื่อนผม นี่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เกริ่นมานิดนึง นี่ต้องแบบปูมานี่ต้องฮาหรอ แบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บฮ่าฮ่าฮ่าอะไรนะ
อะไรอะ อะไรอะ
เออ
เออ แบบ เฮ้ย นี่เมื่อก่อนนี่แบบเป็นอะไรมา แบบก่อนที่จะมาดำน้ำ
ฮะ จับปลา เหี้ย
เล่นใหญ่เกิน
เอายัง เอายัง
เอายัง เอายัง
มาครับ ก่อนที่จะดูเราแข่งกัน อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
กด Subscribe
นิ้วนี่มันคืออย่างวะ
ไม่ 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 เดี๋ยวจะขึ้นปุ่มให้ตรงนั้นนะฮะ ปุ่มข้างขวานะครับ กดติ๊งนองติ๊งนองแบบ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไปด้วย แบบ ถ้าเวลามันแบบเราลงคลิปอะไรแบบ มันก็จะแบบแจ้งเตือนแบบติ๊งติ๊ง
ติ๊งติ๊ง
เออ มา
จะมีเสียงกลิ้งกลิ้ง
จะไปไกล จะไปไกล
เออ มาใกล้ๆ
ตากล้องก็ต้องเตียวมาเลยจ้ะ
เชี่ยมีมด
อะไรคลิปใหญ่บ้าชอบเงียบวะ
มา
ไอ้กิ้วกดดัน
พูดไม่เป็นไง
เออ มา
พร้อมยัง กติกาคือ ลงไปเลย แล้วก็เอาหน้าลงไป
หายใจในน้ำ แล้วก็น้ำจะเข้าปอดมันแตก
ถ้าใครขึ้นมาก่อนนี่แพ้ ต้องการคนชนะเท่านั้น
มีแบบ มีรางวัลมีอย่างนี้หรอ
รางวัลนะ
ใครชนะ
ขนม
ได้ขนมหนึ่งถุง
เฮ้ย ขนมหนึ่งถุง
ได้ มะม่วง ได้ มาหนึ่ง
มะม่วง
ถุง
มะม่วงแกน
เอา
มะม่วงลูก มา
เอาตังค์เหรอ เอา
มะม่วงลูกเดียวก็พอแล้ว
พูดเหมือนเตรียมของไว้แล้ว
มา มา
พูดเหมือนเตรียมของไว้แล้ว ความจริงคือมะม่วงอยู่ข้างหลังเนี่ย
มายัง
มา
ยัง มานี่นะ
เตรียมตัว
หนึ่ง สอง สาม
เดี๋ยวก่อน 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 กล้องซูมมาหน่อยเดี๋ยว เทคนิคการดำน้ำนะครับ เราต้องตั้งสมาธิ
ต้องถามก่อนว่าแต่ละคนเทคนิคการดำน้ำเป็นยังไง
เออ ใช่ มีเทคนิคส่วนตัวไหม
มันมีเทคนิคสดๆ เลย
สดๆ อย่างเดียว ได้สดทั้งหมดชื่น เฮ้ย
เดี๋ยว
จริงเหรอ จริงเหรอวะ เอ้ย เธอล่ะ
คิดออกเนี่ย
อ๋อ
แบบเทคนิคอะส่วนตัวแบบเวลาดำน้ำอะใช้แบบแท็ก
เนี่ยอะไรอะ
ก็กั้นหายใจ
ยานนี่จ่อยได้ก่อ
ช่วยอะไรกัน
ยันนี่แบบ <laughs> ยันนี่แบบอย่างแบบเป็นไฟอะไร
เออแฮต่อเล็บขึ้นมาเข้ามาหายใจตั้งเล็บ
กูนี่ต้องเอาเส้นผมเนี่ยขึ้นมา ลมมันจะออกในเส้นผม
เจอเพื่อนผมเจอเพื่อนผมเพื่อนผมเพื่อนผม
เส้นผม
หายใจตรงไหน
ตัวไหน
หูครับ
ถ้าบอกหายใจทางจมูกถ้าบอกหายใจทางจมูกนี่แบบฮาตึมเลยนะเนี่ย
หายใจตั้งเหงือก
ไม่เชื่อแมงเวฝืน
ไปเริ่มไป
เอายังจะมาเริ่มกันแล้ว มาคนละแจงเลย
แบบต้องหันหน้าเข้ากล้องเหรอ
เออหันหน้าเข้ากล้อง
ให้พี่โกงกับแบบ ให้พี่โกง
เอายัง เออขี้อ่ะ ขี้อ่ะขี้โกง
มาแล้วพร้อมแล้วน่ะ
ใครนับ
มือ
หนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ย เฮ้ยอันนี้ไม่นับครับ ไอ้เหี้ยนี่ มีสร้างหาปริมไม่อย่างวะเหี้ย
เดี๋ยว
มดมดดิ
ไปเดือนเลย
เอาใหม่เอาใหม่
มาใจ
เอาใหม่อ่ะ
บือ
มืออี
ไอ้พัดที่อยู่ดิ
ไม่ไม่ไม่มึงดำน้ำอย่างเดียวมือมึงไม่ต้อง
พี่เคี้ยวไส้เดือนปล่อยไส้เลย ป้าสองตัว
ไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ว่าอี
ว่าอาจจะเต็ม
บอกถ้าคลิปยาวเกินมีคนโท
เออป้าเดี๋ยวไปตัด เฮ้ยจะแฮก
จะตัดก็ได้ยิงมาอู้นักเลย ทิ้งอยู่นะเอาหัวลอยขึ้นมาได้ แต่หน้ามันต้องขึ้น
แม่
ลอย
เออจะไปด
มือเอาไว้ด้านหลังนี่ก็ได้
ำอย่างไฮเงี้ยตะเกีย
จะไปเดา
มือเอาไว้ด้านหลังนี่ก็ได้
เออ
หรือว่าเอาไว้วนๆหัว
มันเริ่มมืดแล้วนะ
มามา
พร้อม
เอามา
หนึ่งสองสาม แพ้ไปแล้วหนึ่งคน เอ้า นี่
โอ้โห
หันมาขึ้นอยู่
ไม่ต้องถามถึง พูดแล้ว
หันถึงสองคน
โอ้
โอ้โหไอ้เหี้ยตีเนียนนี่ทำหน้าเนียน
ไอ้หยังวะ แฮบอกแล้วว่าหายใจตั้งนิ้ว
ไอ้พัดเอาดีๆเหรอ
แล้วไม่
มาต้อแสกไอ้พัดเครื่องเนี่ยปุ๊บพับ
เดี๋ยวไปดูใน YouTube ก็รู้อ่ะ
ใช่
เดี๋ยวไปดูใน YouTube ก็รู้อ่ะ
เออ ยูทูบกับผมเดียว
เดี๋ยวฮู้แน่นอนละ 2 นาทีแล้วนะ
เข้าใจ
สำหรับวันนี้
เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
เบียร์ให้แจกมือ
เบาเบาเบาได้เบาเบาได้เบา
เอาเปลี่ยนกับอู้คนละคำ
นะครับผม วันนี้ก็อากาศก็เริ่มมืดแล้วนะครับ
อะไรคืออากาศมืด
เอ้ย อากาศ
อากาศมืด
What the fuck อะไรวะ ตอนนี้อาทิตย์ก็ตกดินแล้วครับ เริ่มมืดแล้ว
ก็อย่าลืมกด
นะครับผม เต้ง ตรงนี้ พวกเราก็ขอลาไปก่อน
กดแล้วเลย
ฮะ เฮ้ย จริงจังอยู่เนี่ย
ไอ้พัด จะหาชก
เดี๋ยว เดี๋ยว เนี่ย คิงแบบอยู่นิ่งๆ แบบเงียบๆ หาแบบ
เออ
แล้วหาแบบ
เร็วๆ ยุงกัด
ฝากคำคมอะ ฝากคำคมแบบหล่อๆ แล้วก็แบบปิดคลิปแล้วแบบ
ตั้งแต่ต้นคลิปมาไหนพัดจริงไง
เอาเลยเลย
คนเขาจะได้รู้สึกแบบจดจำว่าแบบไอ้เชี่ยช่องนี้แม่ง
โคตรขาวเลย
แม่งมีสาระแบบตั้งแต่แบบดูมาแบบเหมือนจะบ่มี แต่ก็บ่มีจริงๆ นั่นแหละ
เออ
ไอ้พัดเนี่ยเหลวหมดเลยพัดอะ
นะครับ ตอนนี้มันก็กำลังผ่านช่วงโควิดไปได้นะครับ สำหรับใครที่ไม่มีกิน พวกเราก็ไม่มีกินเหมือนกันนะครับ <laughs> เลยว่างมาทำคลิปพวกนี้
เบียร์
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วย ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม
ตึงๆ
สะปะอย่างครับผม
Yeah.